สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DriveCraze TV ช่องที่รวบรวมความเร้าใจในโลกยานยนต์สำหรับคุณทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังสร้างกระแสในปี 2025 อย่าง BYD Seal U รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ การออกแบบสุดล้ำสมัยและความปลอดภัยระดับสูง ซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนรักรถหรือคนที่กำลังมองหารถครอบครัวคันใหม่ก็ต้องห้ามพลาด BYD Seal U เปิดตัวในตลาดไทยพร้อมดีไซน์สุดพรีเมียม ไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นดูโฉบเฉี่ยวหลังคาลาดต่ำในสไตล์คูเป้ กระจังหน้าปิดทึบให้ความรู้สึกแบบรถยุคอนาคต กันชนหน้าถูกออกแบบให้ลู่ลมแถมยังมีกล้องรอบคันช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นกว่าที่เคย เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราทันทีด้วยห้องโดยสารแบบมินิมอลที่ออกแบบให้ทุกอย่างดูสะอาดตาแต่แฝงด้วยเทคโนโลยี จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 2 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ทั้งเสียงเพลงระบบนำทางและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ด้านหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างดีเยี่ยม ขุมพลังของ BYD Seal U รุ่นปี 2025 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าในรุ่นมาตรฐาน และมอเตอร์คู่ในรุ่น AWD ซึ่งให้พละกำลังมากถึง 390 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาทีแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD มีความจุสูงรองรับการวิ่งไกลถึง 500 ถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 30 นาที เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Seal U มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ADAS ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า นอกจากฟีเจอร์พื้นฐานแล้ว BYD ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ใช้งาน เช่นระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร หน้าต่างกรองรังสี UV พื้นที่วางขาที่กว้างขวางรวมถึงหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติ สร้างบรรยากาศผ่อนคลายในการเดินทางทุกระยะ ราคาของ BYD Seal U ก็ถือว่าน่าสนใจโดยเปิดตัวที่ราคาประมาณ 1.4 ถึง 1.8 ล้านบาทในไทยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าระดับนี้ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะ ในการใช้งานจริง BYD Seal U ได้รับคำชมจากผู้ใช้งานทั้งเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสาร ความนุ่มนวลของช่วงล่างการควบคุมที่แม่นยำ และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง กล้อง 360 องศา หรือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันมือถือที่ให้คุณสามารถควบคุมรถจากระยะไกลได้ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดแอร์ล็อกปลดล็อกรถหรือเช็คสถานะแบตเตอรี่เรียกได้ว่าเป็นรถที่นำพาความสะดวกสบายของโลกดิจิทัลมาไว้ในมือคุณ การบำรุงรักษาก็ง่ายเพราะระบบไฟฟ้าของ BYD ถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างยาวนาน ลดจำนวนชิ้นส่วนที่สึกหรอและทาง BYD ก็มีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศ พร้อมบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงความทนทานและคุณภาพขององค์การประกอบรถ BYD Seal U ก็ผ่านการทดสอบมาแล้วในหลากหลายสภาพอากาศทั่วโลก ทั้งอุณหภูมิหนาวจัดในยุโรปหรือสภาพถนนที่ขรุขระในเอเชีย และในประเทศไทยเองก็ได้มีการปรับแต่งระบบช่วงล่างให้เหมาะสมกับถนนในบ้านเรา เสียงตอบรับจากผู้ใช้งานก็ล้นหลาม โดยเฉพาะเรื่องความประหยัดในการชาร์จเทียบกับน้ำมัน ความรู้สึกปลอดภัยในการเดินทาง และดีไซน์ที่โดดเด่นจนหลายคนต้องหันมามองทุกครั้งที่ผ่านไป BYD Seal U ยังเป็นอีกก้าวสำคัญของ BYD ในการขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการที่มีการประกอบในภูมิภาคทำให้สามารถควบคุมต้นทุนและส่งมอบรถได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จุดที่น่าสนใจอีกจุดคือระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ที่ให้คุณใช้รถเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เช่นใช้ต้มกาแฟชาร์จคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เปิดทีวีในระหว่างแคมปิ้ง เหมาะกับไลฟ์สไตล์สายลุยและคนที่ชอบเดินทางอย่างแท้จริง รถรุ่นนี้ยังเน้นความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต โดยใช้วัสดุรีไซเคิลในบางส่วน และผ่านมาตรฐานความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมตามที่ยุโรปกำหนดอีกด้วย หากคุณกำลังลังเลว่าควรเลือก Seal U หรือไม่จุดที่ควรพิจารณาคือระยะทางการใช้งานต่อการชาร์จ ความพร้อมของสถานีชาร์จในพื้นที่ของคุณ รวมถึงความสะดวกในการบริการหลังการขาย ซึ่งทั้งหมดนี้ BYD ก็ได้เตรียมพร้อมมาอย่างดีเพื่อตอบสนองผู้บริโภคในไทย สุดท้ายนี้ต้องบอกว่า BYD Seal U คือการผสมผสานระหว่างความล้ำของเทคโนโลยี ความหรูหราขององค์การออกแบบและการใส่ใจในประสบการณ์ผู้ใช้ จึงไม่แปลกใจที่ใครต่อใครก็จับตามองรถรุ่นนี้กันอย่างใกล้ชิด หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถยนต์รุ่นต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ